Good afternoon, everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆป .1 วันนี้กลับมาพบครูอ้อมอีกแล้วนะคะ Welcome to English with Teacher อ้อมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องPhonics short A sound ก็คือเป็นสระนะคะ วันนี้เราจะเรียนสระ เราจะผสมคำและเราจะเรียนสระนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเสียง A sound A sound เป็นเสียงยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปเลยค่ะ นะคะ วันนี้นะคะก็คือเราจะเรียนออกเสียงภาษาอังกฤษด้วยสระตัวไหนคะ ตัว A ตัว A เราออกเสียงว่าแอะถูกไหมคะ ซึ่งมันเป็นสระเสียงสั้นหรือเราเรียกในภาษาอังกฤษว่า short A sound A เท่ากับแอะนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนการออกเสียงสระตัว A เรามาทบทวนการออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบ phonics กันก่อนนะคะ มาเลยค่ะ ไปดูกัน A A B B C K D D หรือจะให้ครูอ้อมอ่านแบบนี้ก็ได้ค่ะ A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  apple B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  ball C K K K cat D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  dog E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  egg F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  fish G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  girl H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  hen I E E E ink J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  jam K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  kite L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  lion M M M mouth N N N nose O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  octopus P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  pen Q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  queen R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  rat S หรือออกว่าสึกก็ได้ค่ะ S S S sun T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  toy U A A A umbrella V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  van W W W window X X box Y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  yo-yo Z S S S zoo เด็กๆจำการออกเสียงได้ไหมคะ หลังจากที่เรียนจากครูอ้อมแล้วก็ teacher ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา เพลงกันดีกว่าค่ะ เนาะไปค่ะ เห็นไหมคะ Let's sing a song ไปเลยค่ะ
A says A, B says B, C says K, and D says D. E says E, F says F, G says G, and H says H. I says E, J says J, K says K, and L says L. M says M, N says N, O says O, and P says P. Q says Q, R says R, S says S, and T says T. U says A, V says V, W says W, and X says X. Y says Y, Z says Z. These are the letters so that you can sing with me. Yay!
เดี๋ยวเรามาทวนเรื่องสระในภาษาอังกฤษกันก่อน เห็นไหมคะ มีทั้งหมด 5 ตัว มีตัวอะไรกันบ้าง ตัวแรก A E I O U ดูสิอะ เอ อี อ อะ ค่ะ ทีนี้เด็กๆ เห็นแล้วหรือยังคะว่า ภาษาอังกฤษนะคะตัวอักษรมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 26 หรือ 26 ตัว แต่เด็กๆสังเกตไหมคะว่ามันจะมีตัวสีแดง ตัวสีแดงนั้นก็คือ ไม่ใช่ตัวอักษรและ ไม่ใช่พยัญชนะและมันคือสระ A E I O U แอะ เอ อี อ อะ ทีนี้หลักการผสมคำมันผสมยังไงถ้าเป็นภาษาไทยเด็กๆมาดูกอไก่กับสระอาเห็นไหมคะ มันก็คือกา แต่เราจะไม่ผสมเขาเรียกว่าอะไรนะ เราจะไม่ผสมเป็นกอไก่สระอา แต่ว่าเราจะอ่านแค่กอ เนี่ยค่ะ ก บวกกับ r ถูกไหมคะ แล้วก็ออกเสียงเป็น กา กอ อา กา เดี๋ยวเด็กๆจะไปดูกันค่ะว่าครูอ้อมจะสอนการออกเสียงแบบไหน เพราะว่าเนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับ A sound ก็คือ short sound A ก็คือออกเสียง แอะ ถูกไหมคะ ไปค่ะ นี้นะคะ short A sound เป็นคำสั้นๆที่ออกเสียงสระ A หรือ แอะ เสียงสั้นนะคะ เราจะออกเสียงจำไว้เลย A แอะ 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 นั่นคือเสียงสั้นนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จำได้ไหมคะว่าบอกว่า A ออกเสียงเป็นแอะ T ออกเสียงว่ายังไงเอ่ย เธอ ทีนี้เราเอามารวมเสียงกัน แอะ บวกเธอ แอะ บวกเธอ เป็น at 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 ยากไหมคะ at จำไว้นะคะ A บวก T แอะ บวกเธอ ออกเสียง at นี่เดี๋ยวก้อมยกตัวอย่างคำที่ใส่สระ at หรือใส่สระแอะ แต่ว่ามีตัวสะกดเป็นตัว t ที่ออกเสียงเถอะ ถูกไหมคะ อ่ะ number one อันนี้ออกเสียงเป็นอะไรคะ C A T เราไม่อ่าน C A T เราต้องอ่านว่าอะไรเอ่ย k บวกด้วย at k at อ่านว่า cat แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าแมว เห็นไหมคะ แมวขยับ แมวคว่ำขยับได้ด้วย อีกหนึ่งรอบ k at cat k at cat แมว ต่อมาข้อที่สอง ตัวอะไรคะ ตัว h นะคะ ตัว h อ้อมเอาตัว h มาบวกกับ at และเธอหรือ h บวก at แต่เวลาตัว h ออกเสียง h h บวกด้วย at h at hat h at hat แปลว่า หมวก หมวกปีกค่ะเด็กๆ แบบนี้ อีกหนึ่งรอบนะคะ h at hat หมวกค่ะ มาข้อที่ 3 เอา B มาบวกกับ at B ออกเสียงว่า b b at bat b at bat แปลว่าอะไรคะ bat ในที่นี้แปลได้สองอย่าง อย่างแรกก็คือค้างคาว แต่ในที่นี้ความแปลว่าไม้เบสบอลก็คือมันใช้คำเดียวกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันจำไว้นะคะ b at bat แปลได้สองอย่างค้างคาวและไม้เบสบอลต่อไปอีกอันนึงเมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว at ทีนี้เราเอา at มาผสมกับ n หรือเอา a มาผสมกับตัว n ออกเสียง at n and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  จำไว้นะคะ ออกเสียงว่า and มาดูตัวข้อที่ 1 เอาตัว f มาใส่กับ and f and van f and fan f and fan fan แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า พัดลมเด็กๆเห็นไหม พัดลมแบบนี้f and อ่านออกว่า fan เก่งมาก ไปค่ะ ต่อด้วยข้อที่ 2 มาเจอข้อที่ 2 ข้อนี้เราใช้อะไรคะ เราเป็นตัว P ถูกไหมคะเป็นตัว P บวกด้วย and P ออกเสียง p p p บวก and p and pan p and pan แปลว่าอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง pan แปลว่าอะไรคะ แปลว่ากระทะ คือแบบนี้นี่นะคะp and pan p and pan เดี๋ยวมาต่อข้อที่ 3 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ทีนี้เราเอาตัว M มาบวกกับ and M ออกเสียง m M an M an ออกเสียงเป็น man M an M an man แปลว่า ผู้ชายM an man M an man แปลว่า ผู้ชาย ต่อไปนะคะ ครูอ้อมเอาสระแอะ เอาตัว A มาบวกกับตัวสะกด M A บวก M หรือออกเสียงเป็นแอะบวกด้วย M แอะ ตามด้วย M แอะ M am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  เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เราจะเอาพยัญชนะมาผสมกับคำว่า am ไปดูกันค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ นี่คืออะไรเอ่ย เอาไว้ทากับขนมปังใช่ไหมคะ ทีนี้มันจะออกเสียงว่ายังไงเรามาดูกันนะคะ ข้อนี้ครูอ้อมเอา J มาบวกกับ am J ออกเสียงเจอะ เจอะ am jam หรือเป็นภาษาไทยดูนะคะด้านล่าง เจอะ บวก am ออกเสียง jam แปลว่าอะไรคะ ใครดูบ้าง แปลว่า นี่เลยค่ะ ตามขวดนี้เลย มันคือขวดอะไรคะ ขวดแยม แปลว่าแยมนะคะเด็กๆ เนี่ยค่ะ แยม เอาไว้ทากับขนมปังนะคะ แยม ไปค่ะ ต่อไป ที่สอง ครูอ้อมเอาตัว H มาบวกกับ am H ออกเสียง h am ham h am ham แปลตรงตัวเลยค่ะ อันนี้ก็แปลว่า ham เห็นไหมคะ เป็นเนื้อตรงไหน เนื้อตรงสะโพก ฝรั่งนิยมชอบกินกัน เราจะเรียกว่าแฮมแฮมแฮม ก็คือหน้าตาเป็นแบบนะ เป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ ดูสิคะ ต่อไปเราจะไปต่อกันข้อที่2ไม่ใช่ข้อที่2สิ ข้อ ข้อที่ 3 ค่ะ ทีนี้ครูอ้อมเอาอะไรมาคะครูอ้อมเอาตัว R มาครูอ้อมเอา R มาบวกกับ M เล M ram R M ram แปลว่า แกะตัวผู้ เด็กๆเห็นไหมคะ แกะตัวผู้มันจะมีอะไร มีเขาใหญ่ๆแบบนี้R M ram แปลว่าแกะตัวผู้ ต่อมา ทีนี้ครูอ้อมเอาสระแอะมาบวกกับตัวสะกดที่เป็นตัวเดอะก็คือหรือว่าตัวดีนะคะ เวลาเราจะออกเสียงเราก็ออกเสียงว่า แอะ เด ad แอะ เด ad แอะ เด ad ทีนี้เดี๋ยวเราไปเอาพยัญชนะมาบวกกับ ad ดูซิว่ามีตัวอะไรบ้างไปดูกันค่ะ 1 ครูอ้อมเอา s ad sad s ad sad แปลว่าอะไรเอ่ย ดูเด็กทำหน้าแบบนี้ เด็กทำไมคะ หน้าเศร้าเลย ใช่แล้ว แปลว่า เสียใจ เสียใจดูสิคะ เด็กคนนี้นั่งเสียใจ sad sad อย่าลืมออกเสียงตามครูอ้อมนะคะ ต่อไป 2ดูรูปสิคะควันออกหูเลยนะคะ ข้อนี้ครูอ้อมเอา M ตัว M ออกเสียงว่า m ad mad m ad mad แปลว่าอะไรคะเด็กๆดูจากรูปแล้ว ใช่แล้ว mad แปลว่า โกรธ หรือไม่พอใจค่ะ หรือแบบโกรธมากเลย โกรธมากด้วย ออกเสียง mad mad แปลว่าโกรธค่ะข้อที่ 3 เห็นพฤติกรรมของเด็กผู้ชายคนนี้ไหมคะ เป็นพฤติกรรมที่ดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ เด็กๆอย่าทำตามอ่ะในข้อนี้ครูอ้อมเอาตัวอะไรมาคะเด็กๆตอบครูอ้อมได้ไหมคะ ตัวนี้คือตัวอะไรมันคือตัว B B ออกเสียง B ตามด้วยสระและตัวสะกด ad B ad ออกเสียงเป็น bad B ad bad แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเลว เป็นคนเลว เป็นคนไม่ดี เห็นไหมคะ แกล้งคนอื่นแบบนี้ก็คือ you are bad คุณเป็นคนไม่ดีเลย คุณเป็นคนเลวออกเสียงว่า bad bad ต่อมา ทีนี้พวกเอาตัวอะไรคะ เอา a มาบวกกับ g a บวกกับ g ค่ะ ออกเสียง a g ag a g ag a g ag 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 ก่อนหน้าเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ad ad แต่เดี๋ยวนี้เอา a บวก g เป็น ag นะคะ มาดูกันค่ะ มาดูตัวอย่างกันคำแรกนะคะพวกเอา b บวกกับ ag b ag ออกเสียงเป็น back b ag back แปลว่าอะไรลูกเด็กๆเห็นรูปไหมคะ แปลว่ากระเป๋า กระเป๋า bag bag นะคะ ต่อไป พวกเอาตัว T มาผสมกับ ag เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็น t ag tag t ag tag แปลตรงตัวเลย มันแปลว่า ป้ายแท็กค่ะเด็กๆ รู้จักไหมคะ ป้ายแท็ก ที่เราเอาไว้ติดในกระเป๋าหรือว่าติดในพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราไปซื้อในร้านนะคะ ในเซเว่นป้ายแท็กราคา ป้ายแท็กลดราคาอะไรประมาณนี้ค่ะ t ag tag ต่อไป 3ครูอ้อมเอาตัว r ตัว r l ag lack r ag lack แปลว่าเศษผ้าค่ะ แต่ดูเหมือนรูปที่ครูอ้อมเอามาดูมากกว่าเศษผ้าใช่ไหมคะ งั้นลองออกเสียงอีกรอบนึง r ag lack r ag lack นะคะ อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วครูอ้อมเอา A มาบวกกับ P เราจะได้เป็น a p a p app a p app a p app app มีเสียงออกมานิดๆนะคะ a p app เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคำที่สะกดด้วย app มีตัวอะไรบ้างข้อแรกครูอ้อมเอาตัว C มาค่ะ C ออกเสียง k บวกด้วย app cap k app cap แปลว่าหมวกแก๊ปค่ะ cap cap หมวกแก๊ป ต่อไปคำที่สองครูอ้อมเอา M ค่ะ มาบวกกับ app m app m app ออกเสียงก็คือ map map m app map แปลว่าแผนที่ค่ะ map map แผนที่ค่ะ และต่อไปข้อ 3 หรือ number 3 ครูอ้อมเอาตัว T มาผสมกับ app t app tap t app tap แปลว่ากรอกไม่ใช่กรอกสิก๊อกน้ำ tap tap หมดแล้วค่ะ ก็จะมีตัว at and at am ac app งงนะสิใช่ไหมงงใช่ไหมคะแต่ละตัวออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวสะกด นี่เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันค่ะตั้งแต่ทีแรก นี่ลงท้ายด้วย at and am ตัวนี้อะไรคะ เด็กๆอ่านได้ไหมk at cat h at hat M at mat F an fan P an pan M M หรือ M an man J am jam H am ham R am lamb อีกครั้งนะคะ K at cat H at hat M at mat F an fan P an pan M an man J am jam H am ham R am ram เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปนะคะ ต่อ อันนี้ก็เป็นเหมือนที่เด็กๆเคยเจอมาแล้ว เมื่อตะกี้ค่ะ เมื่อสไลด์ที่แล้วS ad sad sad M ad mad B ad bad อันนี้ออกเสียง ad ทีนี้เรามาเจอเสียง act กันมั่งค่ะ act act b act bag กระเป๋าจำได้ไหมคะ t act tag ก็คือป้ายแท็กถูกไหมคะ l act lack เศษผ้า k app นี่ออกเสียง app แล้วนะ at act app k app cap m app map t app tap เด็กๆไปลองอ่านดูนะคะ ไปลองฝึกอ่านดูไม่ยากเลย ไม่ยากเลยจริงๆ เดี๋ยวคราวหน้าครูอ้อมจะมาสอนเป็น short A เป็นสระ A วันนี้ครูอ้อมสอนเป็นสระแอะถูกไหมคะ บวกกับตัวสะกด เอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ เด็กๆจะได้อ่านได้ Bye bye see you again next week see you บ๊ายบายค่ะเด็กๆ